สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งวันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพลอยทับทิมหลังเบี้ยนะครับ สีแดงกุหลาบเข้มเลือดนกนะครับ ของประเทศโมซัมบิกที่ไม่ผ่านความร้อนน้ำหนัก 23.55 กะรัตถือว่าเป็นเม็ดใหญ่นะครับเรียนผู้ชมนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ผมจะส่องกลางอากาศให้ดูนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับเพราะเม็ดใหญ่นะครับนำไปทำหัวแหวนเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะเป็นพลอยสดธรรมชาติสีแดงสวยนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงสนใจเชิญไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ไปทำจี้หรือทำหัวแหวนได้นะครับ สนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้ 0819071179 และ 0919789 4 ผมนพภูมิ แซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนและเรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนะครับพลอยทับทิมนะครับหลังเบี้ยทรงหยดน้ำนี่นะครับที่เป็นพลอยธรรมชาติสีแดงกุหลาบเข้มเลือดนกนี่นะครับผมเพชรในโมซัมบิกที่ไม่ผ่านความร้อนถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งเลยเฉพาะคุณผู้ชมนะครับชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าและใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถามกูเกิลการันตีไว้นะครับผมมีเป็นนะครับ มีไม่ต่ำกว่า60 องค์นะครับหรือเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์แพงๆหายากนะครับแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติของประเทศโมซัมบิกและทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลก2ก้อนและยังมีพลอยทับทิมหลังเบี้ยสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลก1เม็ดนะครับอลังการมากนะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คลิปนะครับไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับใครเครียดเป็นบุญตามไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งผมจะบอกข่าวดีคุณผู้ชมนะครับเพียงแต่คุณผู้ชมรู้จักนะครับมหาเศรษฐีหรือพี่พันธุ์ที่ไหนนะครับใน G7 ยุโรปทั้ง 7 ประเทศและก็อเมริกานะครับถ้าถูกใจก็เชิญหมดนะครับคือไม่ต่ำกว่า 60 องค์นะครับมูลค่านะครับหลายหมื่นล้านนะครับ 2-3 หมื่นล้านนะครับแล้วข้อสำคัญผมให้ 3% คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จนะครับผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์ผมได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังและพยายามติดต่อพิพิธภัณฑ์ G7 นะครับยุโรปฝรั่งเศสอิตาลีหรือสเปนหรือเยอรมันหรืออังกฤษนะครับและอเมริกานะครับเพราะพลอยของผมนะครับเป็นราชาแห่งพลอยนะครับเป็น sapphire นะครับไม่ผ่านความร้อนทุกองค์นะครับ ทางนู้นเขาถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติมันเป็นที่ดินนะครับไม่เหมือนเมืองไทยนะครับพลอยไม่ละล้านทับทิมเขาก็ไม่สนใจไปจำนำไม่ได้นะครับจำนำได้แต่ทองแต่ต่างประเทศผ้าของผมทุกองค์นะครับเขาถือว่าเป็นทรัพย์สมบัตินะครับ นะครับจะนะครับไปกู้แบงค์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง พยายามหาพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศใน G7 ทั้งยุโรปทั้ง 7 ประเทศและอเมริกาท่านผู้ชมก็จะโชคดีได้ก้อนเงินมหาศาลแล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับผมนะครับได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์กันนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง ไม่เข้าใจเลยถูกใจเลยโทรปรึกษาผมได้นะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมครั้งนะครับ 0819071179 และ 0961978894 ส่วนพลอยทับทิมหลังเบี้ยเม็ดนี้นะครับ หายากนะครับ เพราะไซส์ใหญ่นะครับ เป็นพลอยธรรมชาติหัวเพโมซัมบิกไม่ผ่านความร้อนกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับ สนใจเช็คราคาผมได้นะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับ